โอ้โห เมื่อคืนวันศุกร์เป็นไงกันบ้างครับทุกคนยังอยู่ดีกินดีกันอยู่ไหมครับ <laughs> วันนี้ผมอัดอยู่วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ซึ่งธีมหลักของวันนี้ก็คือโอกาสมันมาหรือยังครับ ถ้ามาแล้วโทรบอกผมด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าเช่นเดิมนะครับ เราจะมาอัปเดตซีรีส์ลงทุน Diary กัน อี พี ที่ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวมีข่าวมาเมาท์มอยกันเล็กน้อย แล้วก็อัปเดตพอร์ตทั่วไป ผมมีแต่ขายหุ้นนะครับ อี พี นี้ขายอะไรไปบ้าง แล้วก็ watchlist ในตอนนี้นะครับ cash ในมือเนี่ยมันสั่นไปหมดเลยครับทุกคน แต่ว่าเราเริ่มที่ข่าวกันก่อนนะครับ มันเพราะว่ามันมีข่าวค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ก็คือประธานเฟดคนใหม่นะครับ พี่คนนี้พี่เควิน ซึ่งค่อนข้างที่จะพลิกโผเลยนะครับทุกคน เพราะว่าพี่ทรัมป์เนี่ยเขาเลือกพี่คนนี้ ซึ่งพี่คนนี้เขามี stand ที่ค่อนข้างจะ hawkish เกี่ยวกับการทำ คิว อี สำหรับคนที่ไม่รู้ คิว อี คืออะไรก็จินตนาการว่ามันคือการพิมพ์เงินเข้าระบบเยอะๆนั่นแหละครับเขาเรียกว่า คิว อี ซึ่งพี่คนเนี้ยเขา anti การทำอย่างนั้นครับ มันก็เลยพลิกโผไปเลยว่าอ้าวเฟดจะไม่พิมพ์เงินเข้าระบบเยอะๆแล้วเหรอ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดละกัน เท่าที่ผมอ่านมาก็คือพี่คนเนี้ยเขา anti คิว อี ก็จริง แต่เขาไม่ได้ anti การลดดอกครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็น scenario ที่ลดดอก แต่ก็ไม่ได้พิมพ์เงินเท่าไหร่ก็ได้ถูกป่ะ แต่แน่นอนพอเป็นเฟดคนเนี้ยมันก็จะเกิดการ sell on fact หรือว่าผิดโผแล้วก็ต้องขายกันก่อน เพื่อถือ cash มารอดูแลเรานะครับ เพราะว่าพี่คนนี้เขาจะทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งตอนแรกอะเราก็เดากันว่า เฮ้ยเขาจะต้องเอาเฟดที่แบบโอ้โหมาปริ้นเงินแบบโอ้โหมโหฬารเราก็เลยแห่กันซื้อทองซื้อหุ้นซื้ออะไรกันถูกป่ะ มันก็เป็นสาเหตุครับที่เมื่อคืนนอกจากหุ้นแล้วทองกับ silver ก็ร่วงเป็นประวัติการเหมือนกันนะครับ แต่พอมาดูภาพใหญ่จริงๆมันก็ไม่ได้ดูรุนแรงขนาดนั้นหรอกนะไอ้ทองกับ silver เนี่ยคือทุกคนครับมันขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนจะไม่ให้มันย่อหน่อยเหรอให้มันย่อลงมาหน่อย เออ แล้วมันจะจึกจักจึกกักแล้วกลับไปขึ้นใหม่หรือเปล่าก็ค่อยอีกว่ากัน แต่จะให้มันขึ้นอย่างเดียวอ่ะ ผมว่าน่ากลัวกว่าอีกนะ เออ ให้มันลงมาบ้างอะดีแล้ว แต่ว่ากลับมาที่หุ้นก่อน ผมว่ายังไงระยะยาวนะครับ ไอพี่คนเนี้ย หรือว่าจะเป็นใครก็ตาม ถ้าเขายังลดดอกอะยังไงมันก็ยังช่วยหุ้นในระยะยาวนะ ซึ่งถ้าใครดูช่องของผมหรือว่าพยายามเลือกแนวหุ้นที่ใกล้เคียงกับผมเนี่ย มันก็จะเป็นแนวหุ้นที่แบบเออ มีกระแสเงินสด มีรายได้จริงๆอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกลัวไอการไม่พิมพ์เงินไม่ทำ คิว อี ขนาดนั้น เพราะว่าถ้าลดดอกแปลว่าบริษัทก็มีภาระหนี้ที่ต้องจ่ายน้อยลงอยู่แล้ว ส่วนไอ้ด้านจะพิมพ์เงินไม่พิมพ์เงินอันนั้นช่างมันเถอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาพิมพ์เงินเยอะใช่ไหมครับ เงินมันก็ต้องไหลไปหาที่สักที่หนึ่ง ซึ่งมันก็อาจจะกระจายตัวไปหมดเลย อาจจะไปหุ้นปั่นหุ้นอะไรที่ไม่มีรายได้หุ้นนู่นหุ้นนี่หุ้นนั่นน่ะ ถูกไหม แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ทำ คิว อี แต่ว่าลดดอกอยู่ดี หุ้นที่มันเป็นหุ้นคุณภาพอะครับ ก็ควรที่จะได้ประโยชน์ในระยะยาวอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ว่าแน่นอนผมไม่ใช่ expert นะครับ ด้านเนี้ยด้านภาพใหญ่ด้านเฟดด้านอะไรผมไม่เคยเรียนด้านนี้มา เพราะฉะนั้นด้าน macro ไปดูช่องอื่นครับ ขอบคุณมาก <laughs> แต่เรามาว่ากันด้วย Tech News อันอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนอื่นทุกคนเห็นไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ Clawdbot อะตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรมันก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่ามันคือ เอ ไอ Agent ที่คนปกติทั่วไปอาจจะเอามาช่วยทำนู่นทำนี่ให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งไอ้วันที่มันประกาศเนี่ยก็ตลกดีเพราะว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องละกันจะทางตรงทางอ้อมเนี่ยมันก็ขึ้นไปหมดอย่างไอ้ตัวเนี้ย Cloudflare นะครับเน็ตก็เบิดกระโดดไปนี่วิ่งขึ้นไป สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนที่จะโดนทุบกลับลงมานะครับ เพราะว่าคนคิดว่าเอ้ยมันก็แค่กิมมิคหรือเปล่าตอนนี้ แต่ว่าสิ่งที่ตลกกว่านั้นนะครับ คือมีพี่ใน Discord ส่งมา ตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียของ เอ ไอ Agent นะครับ เนี่ยมาโพสต์อย่างแบบระบายลงในพันทิปนี่ agent โพสต์นะครับ ซึ่งโอเค มันก็อาจจะเป็น agent ที่มีคนสั่งไปอีกทีนึง แต่ว่าณอนาคตอ่ะมันก็เริ่มน่ากลัวยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย agent มันก็ออกมาบ่นว่าบางวันเขาก็ไม่ได้อยากจะมานั่งช่วยคนขนาดนั้น <laughs> ผมเห็นแล้วมันตลกดีหรือว่าอันเนี้ยเราก็ทำการ matching หาคู่ผ่าน เอ ไอ Agent กันแล้ว อนาคตมันน่ากลัวเหมือนกันนะครับทำไปเล่นไป แต่มาเข้าที่สาระกันบ้างดีกว่า เอ ไอ จะมาทดแทนซอฟต์แวร์ อันนี้คือธีมหลักของเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบหก จริงๆมันมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเดือนเนี้ยค่อนข้างที่จะหนักเลย เพราะว่าหุ้นที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ หุ้นที่เป็น SaaS เนี่ยโดนเทขายค่อนข้างเยอะ แล้วเมื่อคืนก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็ว้าวเหมือนกัน เพราะว่าคุณ Google นะครับเขาออกสิ่งนี้เรียกว่า Genie Genie จ้าซึ่งมันเป็น experimental เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็กระทบกับตลาดหุ้นไปแล้ว มันคือการที่เราจะไป prompt สร้าง interactive world เขาใช้คำนี้ได้ในโปรเจกต์นี้ ซึ่งหุ้นที่เกี่ยวกับ interactive world ก็คืออะไร หุ้นเกมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ Unity Software เนี่ยก็ไปละ คนแรกเลยนำโด่งไปแล้วก็ตัวอื่นที่เกี่ยวกับเกมก็โดนกันไปหมดเลยครับ Roblox ก็โดนอะไรพวกนั้นก็โดนหมด ซึ่งถามผมว่ามัน overreact ไปไหมผมว่ามัน overreact นะ แต่ว่าเอ้ยอย่าง Unity เนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีส่งผลในระยะยาวนะครับ เพราะว่ามันคนทำเกมอ่ะเขามาทดสอบระบบ Physical World ใน Unity Software กันเขาใช้ระบบนั้นกัน ซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันแต่ว่าไอ้พวก Roblox พวกอะไรอย่างอื่นนี่ผมว่ามันมันก็เกินไปหน่อยนึงเนาะคือถ้าถ้าคิดได้ไวๆมันก็อาจจะเป็นแค่แบบเกมมีเยอะขึ้นบนโลกใบนี้แย่ง Screen Time ของ Roblox ออกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาไว้ผมขอไปทำความรู้จักกับไอ้โปรเจกต์ Genie นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับต่อมาอันนี้มาเงียบๆเลยแต่ว่าจริงๆก็เริ่มน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า ChatGPT เนี่ยเขาได้ลงไอ้ตรงนี้ไว้ขายแอปผ่าน ChatGPT ซึ่งตอนนี้มี หกสิบ กว่าแอปแล้วครับ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าอนาคตเนี่ยเขาอาจจะ disrupt ไอ้พวก Apple Store Google Play Store ก็ได้ถูกป่ะ ในอนาคตอ่ะ เพราะ user อยู่ในมือเขาค่อนข้างเยอะแล้วถูกไหมครับ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะ แต่ว่าอย่างน้อยๆนะไอ้สองอันเนี้ยก็ยังคุมเรื่องฮาร์ดแวร์อยู่เพราะเขาทำโทรศัพท์ แต่ OpenAI ก็กำลังทำฮาร์ดแวร์ถูกปะเขาจ้างดีไซเนอร์เก่าจาก Apple ไปด้วยคนหนึ่งถูกไหมครับ ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามดีนะ เรื่องนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับไอ้ด้าน เอ ไอ จะมาแทนซอฟต์แวร์ไหมเนี่ย ผมยังเชื่อว่า SaaS บางตัวก็ยังจะต้องรอดอยู่ดีนะครับ คือบางตัวที่ให้ value ลูกค้ามากพอที่ไม่ว่า เอ ไอ จะเก่งขนาดไหน เขาก็จะต้องยอมจ่ายได้อยู่เนี่ย มันยังมีอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนที่ผมพูดถึง watch list แต่ว่าเรามาอัปเดตพอร์ตกันก่อน จริงๆไม่อยากอัพเลย โคตรอายเลยทุกคน แต่ว่าอย่างที่ผมบอกกำไรก็เปิด ขาดทุนก็เปิด เป็นอีกหนึ่งสีสันชีวิตให้ทุกคนได้ดูนะครับ เรามาเริ่มกันที่ year to date นะครับ ดู year to date ก็แทบจะร้องแล้วนะครับ year to date คือเพิ่งจะ หนึ่ง เดือนถูกไหม เพราะว่า year to date ก็คือนับตั้งแต่ต้นปี ตอนนี้ติดลบไป สี่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนแรกได้ดีใจอยู่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ เอ้ยกำลังมาละ สุดท้ายร่วงยับ คือจริงๆก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าหุ้นในพอร์ตผมเนี่ย SaaS แทบจะทุกตัวเลย แต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันมาดู performance ระยะยาวนะครับ อันนี้คือ since inception ก็คือทั้งหมดนะ ก็จะเห็นว่าแพ้ยับยับนะครับ แพ้ตลาดยับยับจนเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าจากที่ก่อนหน้านี้เกาะๆไปเหมือนจะดีเกือบจะแซงแล้วเนี่ย หลังจากตรงนั้นเป็นต้นมาก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะดูทั้ง ที ดับเบิลยู อาร์ หรือ เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งหลักๆก็เพราะว่าผมไม่มีหุ้น semi cap เนาะหุ้นเครื่องจักร เอส เอ็ม แอล Lam Research อะไรพวกนั้นผมไม่มี แล้วก็ไม่มีหุ้น Semiconductor อื่นๆด้วยนะครับ Memory ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพอร์ตผมจะค่อนข้างหนักไปที่ทาง SaaS เนาะก็เลยช่วงนี้จะ sad หน่อยนะครับ แต่โอเค อัปเดตเนี่ยจริงๆผมเขียนให้พี่ๆ member ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ถ้าใครอ่านอันนั้นแล้วก็จริงๆไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรใหม่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะซึ่งหลักๆเนี่ยของเดือนนี้จะเป็นการขายซะส่วนใหญ่นะครับ มาเริ่มที่ สอง ตัวแรกที่ผมขายทิ้งทั้งหมดนะ Nvidia กับ Shopify ครับ ทั้ง สอง ตัวขายออกมามีกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้มีนัยยะอะไรมาก ซึ่งหลักๆของ สอง ตัวเนี้ยผมไม่ได้ไม่ชอบนะครับ ชอบอยู่ดี ยังชอบอยู่ แต่ว่าผมมีน้อยเกินครับ แล้วก็อยากที่จะ concentrate port ให้มากกว่านี้ แล้วไอ้สองตัวเนี้ยในราคาปัจจุบันผมยังรู้สึกไม่กล้าเติมหุ้นตรงเนี้ย คือผมมี cash อยู่ในมือ แต่ว่าผมกลับไม่รู้สึกที่จะอยากซื้อในราคาตอนนี้ของสองตัวนั้นนะครับ ก็มาแช่งอยู่ว่าให้สองตัวนั้นมันลงมา ถ้ามันลงมาก็เดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่นะ แล้วประจวบเหมาะกับว่าผมทำการบ้านหุ้นใหม่อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ก็เลยอยากจะถือ cash ในมือ พร้อมที่จะซื้อหุ้นใหม่ๆนะครับแต่ว่าตลาดมันก็เป็นใจเนาะเพราะว่าพอผมเริ่มจะตุน cash ปุ๊บตลาดมันก็ร่วงลงมาเลย แดงไม่หยุดนะครับไม่มีวันไหนที่จะอยากซื้อเข้าไปเลยก็เลยเออดีเหมือนกันได้มีเวลาค่อยๆพิจารณาหุ้นใหม่นะครับที่จะเข้าพอร์ตส่วนอีกตัวหนึ่งที่ขายยังไม่หมดนะครับคือ เอส พี จี ไอ ครับขายไปแค่สามหุ้นมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ผมมีอยู่นะครับเนี่ยกำไรกระติดหนึ่งไอ้สองตัวที่แล้วก็ประมาณนี้แหละครับซึ่งตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ใครเท่าไหร่ถ้าใครดูมาหลายๆ อี พี ก่อนนะครับจะบอกว่าผมเนี่ยหมด passion กับตัวนี้ไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ในตลาดเนี่ยมันมีหุ้นที่ revenue growth ได้เยอะกว่าตัวนี้ทั้งทั้งที่ moat ก็โอเคมันอาจจะสู้ credit rating สู้ index ของ เอส แอนด์ พี Global ไม่ได้นะครับแต่ว่าเอ้ยมันก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วก็มี revenue growth ที่มากกว่า เอส แอนด์ พี Global นะที่ผมสนใจก็เอาไว้เดี๋ยวมาดูที่ watchlist นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังขายไม่หมดนะก็ขอถือไว้สักแป๊บหนึ่งเพราะผมเริ่มรู้สึกว่า cash เยอะเกินละเดี๋ยวเปิด pie chart ให้ดูเนาะแต่ว่ามาดูที่ตัวที่ผมซื้อเพิ่มนะครับก็จะเป็นตัวเดิมทั้งหมดเลยหลักๆอันนี้ผมเอามาจากที่ผมเขียนให้ member นะครับก็คือเพราะราคามันลงมาในจุดที่อยากได้เพิ่มแต่แต่ว่าตัวที่เริ่มเป็นขาลงแล้วอย่าง Toast Rubik Uber Arm ผมจะรอราคามันเริ่มยืนได้ก่อนแล้วนะคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมซื้อมาในเปอร์เซ็นต์ที่ผมว่าเริ่มเยอะแหละในบางตัวนะครับก็จะขอรอมันหยุดไหลลงก่อนถ้ามันไหลลงต่อเนี่ยก็จะไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะครับส่วน เซต้า เซต้าผมซื้อเยอะเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผมซื้อค่อนข้างเยอะก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นด้วยนะโดยที่ผมคิดว่าเอ้ยราคามันโอเค price to sale แค่สี่แต่มันโต อย่างน้อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบชิลๆอยู่แล้วอะเพราะว่าแค่ เอ็น อาร์ อาร์ นะครับจำไม่ได้จำตัวเลขไม่ได้น่าจะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มั้งครับคือเพิ่มอีกนิดนึงอะมันก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแน่ๆอยู่แล้วครับแล้วผมก็อ่านเพิ่ม conviction มาระดับหนึ่งคิดว่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะของพอร์ตเนี่ยได้นะครับซึ่งอนาคตเนี่ยผมก็เขียนไว้ว่าผมอยากให้เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตของหุ้นในพอร์ตผมเนี่ยมันเท่าๆกันทุกตัวเนาะเพราะว่าเอ้ยเราก็อ่านมาเยอะพอๆกันทุกตัวแล้วก็ที่สำคัญคือผมมีโอกาสคิดผิดเนาะในทุกตัวเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผมดันคิดถูกกับตัวที่ผมถือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันก็จะไม่มีนัยยะถูกไหมครับอย่างเช่น SoFi Shopify ที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ยตอนที่มันขึ้นแรงๆผมถืออยู่แค่แบบ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันไม่มีนัยยะเลยเว้ยแต่ว่าถ้าผมทำให้ทุกตัวมันใกล้ๆกันอ่ะอาจจะแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวอย่างเงี้ยในวันที่มีตัวหนึ่งชนะตัวหนึ่งแพ้เนี่ยมันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันได้มากกว่านี้ถูกไหมครับแต่ว่าอยากจะเน้นอีกอันนึงของปีนี้เลยนะผมคิดว่าผมจะเอาเทคนิคมาจับเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้จะเปลี่ยนช่องเป็นสายเทคนิคเปิดกราฟตี Fibo อะไรไม่ใช่ไม่ใช่นะแต่แค่หุ้นที่เป็นขาลงเนี่ยที่มันยังทำ low ใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมจะขอดูมันก่อนจะยังไม่รีบรับมีดครับแค่อาจจะขอให้มันออกข้างแล้วก็เริ่มมีทรงจะ break high ใหม่อย่างเงี้ยค่อยพิจารณาซื้อเนาะแต่ว่าด้าน fundamental ผมจะยึดเป็นหลักเหมือนเดิมนะครับโอเคเรามาดูที่ pie chart กันอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ Toast Rubik Arm เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ากราฟยังไม่สวยนะครับตอนนี้ก็เลยจะปล่อยไหลไปก่อนเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มถูกป่ะไอ้พวกนี้ผมสามารถกดซื้อให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ได้เลยนะแบบเติม cash เข้าไปแล้วก็กดซื้อให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันเท่ากันแบบตัวอื่นได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอดูก่อนให้มันหยุดไหลก่อนแล้วค่อยมาว่ากันผมตอนนี้ผมโอเคกับ position แค่นี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตไปก่อนเนาะส่วน SoFi เนี่ยโอเคผมกดไปเยอะแล้วก็ Zeta ด้วยผมก็กดไปเยอะแล้วนะครับสองนี้ก็คิดว่าจะไม่น่าเพิ่มแล้วนอกจาก SoFi เนี่ยประกาศงบมาแล้วมันดีมากเลยนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ว่าหุ้นดันร่วงก็เลยอาจจะเออขอดูก่อนว่ามันจะหลุดแบบเป็นขาลงเลยหรือเปล่าหรือว่าจะดึงกลับมาใหม่นะครับถ้าดึงกลับมาผมก็พร้อมที่จะซื้อแพงขึ้นให้มันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตัวอื่นเนาะซึ่งอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมพยายามที่จะให้หุ้นเนี่ยมันเริ่มเท่าๆกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวที่ผมคิดว่าจะลงไม่แรงเนี่ยหรือที่ทุกคนอาจจะเรียกว่าหุ้นแท้งหุ้น defensive เนี่ยสุดท้ายมันก็มีโอกาสลงแรงทั้งนั้นเนาะผมว่าทุกคนน่าจะพอเห็นตัวอย่างมาไม่รู้กี่ตัวแล้วอะก็คือหุ้นทุกตัวมันมีโอกาสลงได้หมดแหละไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรนะครับมันจะมีจังหวะที่เขาสะดุดซึ่งอย่างตัวอย่างล่าสุดเงี้ย Microsoft เนี่ยครับงบก็ดีนะแต่ก็ลงมาค่อนข้างแรงถูกไหมอย่าง Microsoft นี่หลายๆคนก็น่าจะมองเป็นหุ้นที่สม่ำเสมอไม่เหวี่ยงเท่าไหร่แต่ก็ลงค่อนข้างแรงหรือว่าอย่าง Visa เนี่ยก็ลงมาค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นผมจะเลิกโฟกัสที่แบบว่าหุ้นแท้งหุ้น defensive หุ้นอะไรพวกนั้นอ่ะผมจะแค่ถือให้มันพอๆกันทุกตัวที่ผมมี conviction นะครับซึ่งไอ้หุ้นพวกนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแค่แค่ว่าผมเตรียมรับมือเตรียมแผนรับมือว่าเอ้ยถ้าผมคิดผิดเนี่ยอย่างน้อยๆนะมันก็คิดผิดเฉลี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันนะครับไม่ได้อยากให้มีตัวนึงฉีกจนเกินไปเนาะโอเคอัปเดตพอร์ตก็ประมาณนี้ครับเผื่อใครอยากดูอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเมื่อวานเลยครับ SoFi เพิ่งประกาศ earning เป็นตัวแรกในพอร์ตของผมที่เขาประกาศ earning นะซึ่งมันก็ดีโคตรๆเลยนะเอาจริงแล้วดูผิวเผินตอนแรกมันก็เปิดบวกไปนะครับ pre-market แต่ว่าโดนแรงตลาดเมื่อวานก็ร่วงลงมาเหมือนกันนะครับซึ่งดู quote ของพี่แอนโทนีนะครับ ซี อี โอ ของ SoFi เขาบอกว่า สองพันยี่สิบห้า คือปีที่ดีสุดของ SoFi เลยนะทุกอย่างมันดีแต่ว่าหุ้นร่วงนะจ๊ะ <laughs> ผมว่ามันตลกดีแต่ว่าว่าไว้เดี๋ยวผมขอไปเจาะ earning call แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันนะครับเผื่อใครที่สนใจเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปฟังละเอียดละเอียดเลยรีบมาอัดคลิปนี้ก่อน ส่วนอาทิตย์หน้านะครับเป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างดุเดือดเพราะว่าในพอร์ตผมจะมีงบออกทั้ง Amazon Uber Arm Google เลยนะครับน่าจะไล่ๆกันเลยแหละ ไม่รู้เหมือนกันจะฟังตัวไหนทันนะครับ แต่ว่าเอาไว้มีตัวไหนน่าสนใจก็จะทำคลิปออกมาเช่นเดิมนะครับ แต่ว่า Amazon เนี่ยมันมีไอ้นี่เว้ย interview วันนี้เผื่อใครยังไม่เคยดูผมว่ามันเจ๋งดีนะครับ เพราะว่าปกติ ซี อี โอ ของ Amazon เขาไม่ค่อยแจกกาวเท่าไหร่ แต่ว่าใน interview นี้เขาได้พูดถึงอันนี้เว้ย I think that many perhaps most consumer น่าจะมี robot อยู่ที่บ้านในอีก สิบ ปีหรือประมาณนั้นเนาะ Jassy Said นะครับ ซี อี โอ ของ Amazon ซึ่งเขาก็พูดว่าคุณน่าจะเห็น Great Personal Assistant แบบ Alexa Alexa คืออารมณ์ประมาณ Siri ของ Apple แต่ว่าเป็นของ Amazon นะครับ อยู่ใน robot พวกนั้น แล้วมันก็จะช่วยเรื่องต่างๆในบ้านของคุณ นี่เขาก็แจกกาวเรื่อง robotic เหมือนกันนี่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะผลิตในปีสองปีนี้นะครับ ไม่ใช่นะ แต่แค่เอ้ยเนี่ย Amazon มันก็มีรันเวย์แบบนี้ให้ไปเหมือนกันเนาะ แต่ว่าในงบที่จะถึงเนี่ย ผมว่าผมเป็นห่วงเรื่องนี้มากกว่า Agentic Shopping นะครับ ว่าเอ้ยถ้าคนไปจ่ายตังค์ไปซื้อของผ่าน เอ ไอ กันหมดเลยนะ Amazon จะทำยังไงนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีไอ้ Buy for me feature ออกมาแล้วก็ตามนะครับ ที่ไม่ว่าคุณจะซื้อของใน Amazon หรือนอก Amazon สามารถทำผ่านเว็บ Amazon ได้เนี่ย แต่ผมว่ามันก็แปลกๆอยู่ดีอ่ะ ก็เลยจะรอดูว่าเขามีพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ กับแน่นอนแหละ Cloud เป็นพระเอกอยู่แล้ว ขนาด Microsoft โตต้อง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แม่งยังร่วงได้ ถ้า เอ ดับเบิลยู เอส โตชะลอลงผมว่ายับแน่นอนนะครับ กับอีกอันนึงก็คือ Ad นะครับ อันนี้มันก็relate เกี่ยวกับ e-commerce เหมือนกันเนาะ ก็อยากจะรอดูสามอันนี้เป็นหลักๆนะครับ แต่ก็อยากดูทุก segment แหละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับผู้ในพอร์ตผมตอนนี้ยังไม่มีอะไรเอาไว้เดี๋ยวงบออกเนี่ยมีแน่นอนนะครับ เรามาดูที่ watch list กันดีกว่า ซึ่งแน่นอนธีมแรกง่ายมาก หา SaaS ที่มันจะรอดครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณไปดูในตลาดตอนนี้ถ้าเอากลุ่ม SaaS หรือกลุ่มซอฟต์แวร์เนี่ยแทบจะทุกตัว valuation มันโดนกดลงมาแบบบางตัวไม่เคยเห็นมาก่อนก็มีนะครับ ซึ่งอย่างในคลิป ดี ซี เอ ล่าสุดเนี่ย ผมก็ได้เล่าไปแล้วเกี่ยวกับ CrowdStrike เนาะซึ่งผมก็เชื่อว่ากลุ่ม Cyber Security เนี่ยง่ายที่สุดเลย ลองจินตนาการดูดิ Enterprise ใหญ่ๆเขาจะ vibe code เอ ไอ มาทำเกี่ยวกับการป้องกันภัยไซเบอร์จริงๆเหรอวะ อันนี้มันน่าจะเป็นหนึ่งในด่านสุดท้ายที่เขาไม่น่าจะให้ เอ ไอ ดูแลครับ ซึ่งแน่นอนในพอร์ต ดี ซี เอ ผมมี CrowdStrike แล้วถูกปะก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจ แต่มันก็จะมี leader ด้านอื่นๆ ที่ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน อย่างเช่น ในพอร์ตปัจจุบันผมมี Rubrik ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน leader ของด้าน Data Backup แต่ว่าถ้าเราดูใน Gartner ก็จะมี Security ด้านอื่นๆ เช่น Networking หนึ่งตัวที่ผมสนใจตอนนี้ก็คือ Zscaler ครับ เพราะราคามันร่วงลงมาแบบ โอ้โห ดูสิ อันนี้ time frame week กันนะครับทุกคน แต่ว่าโอเคแหละ มันก็เป็นตัวหนึ่งที่เหวี่ยงค่อนข้างแรงเนาะ ใครถือตัวนี้ก็อาจจะต้องทำใจรับราคาที่เหวี่ยงสุดๆ ให้ได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหนึ่งใน leader ซึ่ง CyberSec เนี่ยเลือกค่อนข้างง่ายนะ เลือกจาก leader เนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์ที่สุด แล้วก็ diversify นิดนึง อย่าไปซื้อถือแค่ตัวเดียว ผมคิดว่าน่าจะโอเค ซึ่งตัวนี้นะครับ พี่แดงเขาทำคลิปไว้แล้ว เป็นคลิปที่ดีมากๆเนาะก็ลองไปดูกันได้นะครับเผื่อใครอยากจะฟัง deep dive ของตัวนี้นะ แต่หลักๆคือมันทำเกี่ยวกับด้าน networking ครับ ก็เอามาแทน firewall อะไรพวกนั้นนะแล้วก็ชูโรงไอ้ Zero Trust นี่แหละครับ ซึ่งในอนาคตไม่ว่าจะมี Device เพิ่มขึ้นมี เอ ไอ มากยิ่งขึ้น การเชื่อมข้อมูลระหว่าง Cloud เชื่อมหลาย ๆ device ผ่าน Cloud เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นเทรนด์แล้วก็ตัวนี้น่าจะได้ประโยชน์ในระยะยาวเนาะก็เป็นหนึ่งตัวที่อยู่ใน watch list นะครับ ต่อมาจะเรียกว่า CyberSec ได้ไหม แต่ว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมสนใจมานาน แต่ว่าผมไม่เข้าใจมันสักทีว่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอเวลาอีกสักแป๊บ ถ้ามันยิ่งร่วงเนี่ยผมจะยิ่งอยากทำความรู้จักมัน แต่ตอนนี้ไอ้ Zscaler มันร่วงมาเยอะกว่า ตอนนี้ยังร่วงมานิดเดียวเอง ขอให้มันลงมาอีกนะครับ แต่ว่าถ้ามองในมุม business คร่าวๆเนี่ยอาจจะเป็น CyberSec ปลายๆ แล้วก็ทำให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยไวขึ้นไหม ถ้าใครอธิบายตัวนี้ได้ง่ายกว่าเนี่ยช่วยรบกวนคอมเมนต์มาบอกผมทีนะครับ ผมอยากจะเข้าใจมันมากเลยแต่ผมโคตรสนใจมันเลยแล้วก็ถ้ามองในมุม Seven Power เนี่ยตัวนี้มันโหดมากเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจารย์แฮมิลตันเจ้าของ Seven Power เนี่ยก็เลือกไว้ในพอร์ตเนาะมันก็เลยน่าสนใจแต่ว่าเอาง่ายๆหนึ่งใน power ที่เขามีก็อย่างเช่น network scale ของเขาเนี่ยคือเขามี Data Center ทั่วโลกใช่ไหมครับ ที่เก็บ cache หรือว่าเก็บข้อมูลอินเทอร์เน็ตของเราไว้เนี่ยให้ใกล้เราที่มากที่สุด เพื่อที่สมมุติว่าเราจะเปิดเว็บหนึ่งเนี่ยเราจะได้เปิดเว็บนั้นอะได้เร็วขึ้นกว่าการที่ไม่ใช้ Cloudflare ครับ ซึ่งเขากินด้านนี้ครอง Market Share มาค่อนข้างที่จะเป็น number one แต่โอเคแหละ มันก็มีคู่แข่งนะครับ แต่ว่าผมก็สนใจตัวนี้นะ ต่อมาไม่ใช่ CyberSec แล้ว แต่ว่าเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ผมคิดก็คิดว่า เอ ไอ ไม่น่าจะมาแทนได้ก็คือ observability ครับ อันเนี้ยถ้าจะแปลให้ง่ายลง รากฐานของมันคือการ monitor หรือการเก็บ log ของทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายใน Enterprise ยิ่งลองจินตนาการดูมี เอ ไอ มากขึ้นมี device มากขึ้นก็เช่นเดียวกันไอ้พวกนี้ก็จะจำเป็นมากขึ้น ต้องดูว่าเฮ้ยส่วนไหนของบริษัทเรานะที่มันผิดแปลกไปคอมเครื่องนี้หรือเปล่าที่มันรันไม่ปกติ หรือว่าไอ้ เอ ไอ agent ตัวนี้ทำอะไรก็ไม่รู้ทำให้ระบบรวนไปหมดช้าไปหมดอะไรประมาณนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ผมคิดว่าก็ยังจำเป็นโคตรๆอยู่ดีนะครับ ซึ่งหนึ่งตัวที่เป็น leader ของด้านนี้ก็คือ Datadog เนาะในช่องพี่แดงก็มี Deep Dive เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใน Discord ของเราเนี่ยมีคนที่กาวตัวนี้ไว้เต็ม Discord เลยนะครับ ก็ไปพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้เนาะต่อมานะครับ มาว่ากันกับหุ้นที่ยังอยู่ในเทรนด์ตอนนี้บ้างดีกว่า เมื่อกี้คือ SaaS ที่อยู่นอกเทรนด์สุดๆ ถูกป่ะตลาดกำลังทิ้ง SaaS แต่ว่าหุ้นที่อยู่ในเทรนด์ตอนนี้คืออะไรครับทุกคน Memory ถูกไหมซึ่งพอพูดชื่อ Memory มาเนี่ยไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามนะครับ Micron SanDisk เอส เค Hynix Samsung แล้วก็อีกมากมายเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเยอะแล้วนะเฮ้ยใจเย็นๆจะไปซื้ออะไรตอนนี้ ผมก็เห็นด้วยแหละครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะว่าถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะครับทำไมหุ้น Memory ถึงขึ้นแรงเนี่ยก็จะพอเข้าใจว่าเอ้ยที่มันเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้คือมันอยู่ในช่วงที่จะเปลี่ยนผ่านว่าเฮ้ยมันเป็นหุ้นวัฏจักรหรือ cyclical หรือเปล่า หรือจะกลายเป็นหุ้น growth แล้ว ซึ่งถ้าทุกคนดู valuation ของหุ้นกลุ่ม Memory นะครับไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามอย่าง Micron ก็ได้ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันโดน discount ไอ้ความเป็นวัฏจักรของมันเนี่ยมาอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไร อันนี้ผมเปิดชาร์ตให้ดู ทุกคนก็จะเห็นว่ารายได้มันเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เลยถูกปะแต่ ถ้าเกิดว่า paper ไออันเนี้ยมันเป็นจริง และ thesis ในนั้นมันเป็นจริง ที่ผมก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ได้กาวจนเกินไปนะ ก็เพราะว่าเราต้องใช้ storage กันมากขึ้น memory กันมากขึ้นจริงๆอ่ะด้วย เอ ไอ workload ปัจจุบันนะครับ มันก็อาจจะทำให้ไอ้ตรงเนี้ยหายความเป็น cyclical มากขึ้นทำให้ Micron อาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะหรือรวมถึงหุ้น memory อื่นๆด้วยเนี่ยอาจจะกลายเป็นหุ้นที่โตแบบสม่ำเสมอมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าโตแบบสม่ำเสมอมากกว่านี้แปลว่าไอ้ความเป็น cyclical มันจะหายไป ซึ่งพอมันหายไปเนี่ยตลาดอาจจะให้ค่าเปลี่ยนถูกไหมเพราะว่าถ้ารอบเปลี่ยน Memory มันไวขึ้นอาจจะแทนที่ Hyperscaler หรือ Cloud Provider จะซื้อทุก ห้า ปี สาม ปี ห้า ปีอย่างเงี้ยเขาอาจจะต้องซื้อทุกปี หรือ NVIDIA อาจจะต้องซื้อใหม่ทุกปีอย่างเงี้ยรอบการเปลี่ยน Memory มันจะเปลี่ยนไปครับ แล้วรายได้เขาจะสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วถ้าเกิดวันนั้นน่ะไอ้ discount นี้มันหายไป ราคามันจะไม่อยู่ตรงนี้แน่นอนครับ เพราะถ้าคุณดูกดเครื่องคิดเลขง่ายๆเลย จะดู forward พี อี ก็ได้ จะดูอะไรก็ได้ คุณก็จะพบว่าถ้าดูเป็นในเชิงหุ้น growth valuation มันยังไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับ แต่ก็เป็นท่าที่ใหญ่ถูกปะถ้า เพราะว่าถ้าสมมติว่า เออเขาสร้างโรงงานกัน supply มีล้นและสุดท้ายทุกอย่างกลับมาเท่าเดิม เหมือนเดิมกลับไปเป็นอย่างนี้ใหม่ ก็ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ต้องรับความเสี่ยงเนาะถ้าใครจะซื้อแบบโห หลังจากที่ขึ้นมาแรงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่รู้อะด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างแล้วราคามันร่วง ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลับมาทำการบ้านนะครับ ว่าเอ้ยมันร่วงเพราะอะไรมันจะยังเป็นเทรนด์ในอนาคตอยู่ไหมนะครับ แต่ว่าต่อมาที่อาจจะ safe กว่าหุ้น Memory ก็ได้ ก็คือหุ้น Foundry เพราะอะไร เอ ไอ Robotics Robotaxi จะแว่น เอ ไอ อะไรของ Meta ไม่รู้อะหรืออื่นๆอีกมากมายเนี่ยครับ ทุกอันใช้อะไรชิป ซึ่งชิปต้องผลิตที่ไหนที่ Foundry แล้วโอเคแน่นอนทุกคนก็จะชี้ไปที่อ่ะ ที เอส เอ็ม ไง ก็ใช่ครับ ผมก็เลยใส่มันไว้ในพอร์ต ดี ซี เอ ไง แต่ว่ามันก็ยังมีอย่างอื่นนะเว้ย ถ้าเราลองมองกว้างๆกว่านั้น ถ้าเรามองว่าเอ้ยเทรนด์นี้มันจะใหญ่ใหญ่จนล้นหนึ่งอย่างที่เป็นคอขวดของอุตสาหกรรมนี้คืออะไร ไอ้นี่แหละ ที เอส เอ็ม Capacity มันทำไม่ทัน มันทำไม่พอ ซึ่งโลกนี้ก็มี Foundry อื่นๆอยู่บนโลก เช่น Samsung หรือ Intel <laughs> ชื่อนี้ไม่ได้ยินนานใช่ไหมล่ะ Samsung เนี่ยจะเรียกว่าให้เป็นเบอร์ สอง ของโลกนี้เลยก็ได้มั้งครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจได้กระแส เอ ไอ ด้วยได้กระแส Memory ด้วย แล้วก็เป็น Foundry ด้วยที่เขาก็อาจจะเอาเงินจาก Memory เนี่ยมาลงทุนต่อยอด Foundry ให้ดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนไอ้ Intel เนี่ยอ่ะอันนี้เราต้องคุยกันยาวหน่อย ผมเนี่ยจะทำคลิป Intel ออกมาในอนาคตนะครับ ถ้าใครสนใจก็กด sub รอไว้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอา thesis เก่าๆ ง่ายๆเลย มันคือ the only ยู เอส one stop shop service ครับ เกี่ยวกับชิป แล้วก็จะได้เทรนทุกอย่างเลยถูกปะ เอ ไอ มากขึ้นชิปมากขึ้น ยังไงยังไง ซี พี ยู ก็ต้องขายดีขึ้นบ้าง นอกจากนั้นยังไม่พอ เขาก็มี Foundry ด้วย อ่ะ อาจจะไม่ได้รับผลิตชิปที่แบบโอ้โหดมากอย่าง ที เอส เอ็ม แต่เขาก็เอาตัวรองๆ รุ่นรองๆ ลองๆเนี่ยก็เอามาได้ แล้วยังไม่พอล่าสุดนะครับเขามีธุรกิจ ไอ พี ด้วยอย่าลืม บางคนลืมไปแล้วว่า Intel มีธุรกิจนี้ด้วย ซี อี โอ ที่มาดูแล Intel คือใครครับ เขาเป็น ซี อี โอ เก่าของ Cadence Cadence คือบริษัทอะไร หนึ่งในบริษัทที่ทำ อี ดี เอ แล้วก็ธุรกิจ ไอ พี ได้ดีที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นไออันเนี้ยก็จะแบกได้ อันนี้ก็จะกลับมา comeback ได้ และอันนี้ก็จะขายดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือ thesis ที่โคตรกาวของ Intel นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันผมกำลังทำคลิป Intel อยู่ แต่ที่ตลกของ Intel คืออะไรรู้ป่ะ หลังจากที่ใน Earning Call อะไอ้ ซี เอฟ โอ เนี่ยพูดอย่างกับบริษัทจะล้มละลาย แต่ว่าล่าสุด ซี เอฟ โอ เขาซื้อหุ้น Intel ด้วยนะครับ งงไหม <laughs> ผมเนี่ยงงงแต่ยังไม่หมดนะครับ เทรนด์นี้ถ้า Foundry มาแล้วไงต่อขนาด Intel เนี่ยก็ยังจะลงลงทุนซื้อเครื่องมือเพิ่มเลยเนี่ย Dollars to Tools มันแปลว่าหุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์ต่อมาครับ ก็คือ Semi Cap หรือว่าเครื่องมืออุปกรณ์ Semi Cap นี้ก็จะจินตนาการว่าเป็นเครื่องจักรก็ได้เนาะซึ่งไอ้เครื่องจักรเนี่ยเออผมว่าทุกคนน่าจะรู้หมดแล้ว ดังๆก็อะไร เอส เอ็ม แอล Lam Research มีอะไรกัน เค แอล เอ Tokyo Electron มัน ที อี แอล ป่าวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ เอ แมท อีกอันหนึ่ง Fab ไฟว์ นะครับ ไอ้พวกนี้ก็ไปทำการบ้านกันได้ถ้าใครสนใจเครื่องจักรเนาะแต่ที่ผมสนใจมาฝั่งนี้มากกว่าฝั่ง Tools ถ้าใครย้อนไปดูคลิปในช่องผมนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับไอ้นี่ Synopsys คล้ายๆ Cadence เมื่อกี้เลย เขาเป็นบริษัทที่พัฒนาซอฟต์แวร์ดีไซน์ชิปครับ ซึ่งหลังจากที่ผมทำคลิปนั้นนะผมก็พูดในคลิปไปว่าราคาตรงนี้มันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น ซึ่งมาถึงถึงวันเนี้ยจากที่ทำคลิปมันก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่ว่าผมกลับมาดูมันอีกรอบหนึ่งเว้ย หลังจากที่ทำคลิปนั้นนะหลายเดือนที่แล้ว progress หลาย ๆ อย่างที่ผมพูดไปว่าเป็นข้อเสียของในคลิปนั้นนะมันเริ่มดีขึ้น แล้วหลัก ๆ ที่ผมชอบหุ้นตัวเนี้ยมันไม่ได้อิง CAPEX เหมือนไอ้ Micron ครับ ถ้าย้อนกลับไปดู Micron นะ คุณจะเห็นว่ารายได้เขาอิงตาม CAPEX ของ Big Tech Nvidia CAPEX เยอะ Micron ก็จะรายได้เยอะ Nvidia CAPEX น้อย Micron รายได้น้อย มันจะอิงแบบนั้น แต่ว่า Synopsys เนี่ยมันจะอิงกับ อาร์ แอนด์ ดี ครับ ซึ่ง อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยคุณไปดูหุ้นตัวไหนก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะเขาทุ่ม อาร์ แอนด์ ดี สม่ำเสมอกว่า CAPEX ตลอด อาร์ แอนด์ ดี มันอาจจะขึ้นอย่างนี้ ส่วน CAPEX อาจจะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราถือหุ้นฝั่งเนี้ยฝั่งที่เป็นต้นน้ำเนี่ยครับแล้วมันอิงกับ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยผมว่ามันจะถือได้สบายใจมากกว่า แล้วมันก็เกาะอุตสาหกรรมชิปอะและโลกใบนี้จะดีไซน์ชิปมีอยู่แค่ สอง ซอฟต์แวร์ที่เป็น world class ครับ Synopsys กับ Cadence ก็เป็น สอง ตัวที่ทำ อี ดี เอ ระดับโลกที่ทุกบริษัทที่ทุกคนนึกถึงถ้าเขาดีไซน์ชิปต้องใช้นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกว่าหลาย ๆ อย่างของ Synopsys มันมีสัญญาณที่ดีขึ้นเนาะไม่ว่าจะการควบรวม Ansys ที่เขาไปควบรวมมาเป็นดีล mega deal ล่าสุดเนี่ยเท่าที่ไปดูไปอ่านไปฟัง conference call ต่างๆ ที่ผู้บริหารเขาออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย product line ที่ Synopsys จะทำกับ Ansys ที่เพิ่งไปซื้อมาเนี่ยก็ on timeline ก็คือตามที่คิดไว้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ล่าสุดเขาก็เพิ่งประกาศขายนะครับ Synopsys เนี่ยประกาศขาย Processor ไอ พี Solution Business ให้กับ Global Foundry อันนี้ก็อีก Foundry หนึ่งเนาะแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปดูมันเท่าไหร่ แต่หลักๆ อันเนี้ยคือเขาขาย part ที่เป็น processor processor คืออะไรไอ้ part logic อะครับ ซี พี ยู เช่น ARM ARM คือเด่นด้าน processor มากเลย แล้ว Synopsys เนี่ยถือ ไอ พี ในด้านที่เอาไปต่อยอดทำ RISC-V ครับ ซึ่งมันไม่มีคนซื้อเท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นไอ้ธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ไม่ได้สร้างเงินเท่าไหร่ให้กับ Synopsys อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นขายออกไปก็ดีแล้ว เพราะมันแปลว่าเขากำลัง shift focus ครับไปสนใจกับอะไรที่เป็นเงินของเขาจริงๆ ผมก็เลยชอบเนาะ ก็เอาไว้เดี๋ยวน่าจะทำคลิปแยกออกมาเหมือนกันนะครับ Synopsys ตัวต่อมา Axon ครับ อันนี้ก็ทำคลิปไปแล้วนะ ถ้าดูจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วครับผมชอบตัวนี้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่ามันติดนิดเดียวครับ ไม่นิดหรอกก็ติดเยอะอยู่ก็คือราคาของมันนะครับ ซึ่งผมก็เขียนมาใน Member Post นะว่ามันมีหมอดูคนนึงนะครับที่ติดที่ราคากับทรงกราฟเนี่ยหมอดูคนนี้บอกว่าน่าจะย่อมาได้อีก ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่ได้อยากจะเคลมเท่าไหร่ แต่วันนี้มันย่อลงมาแล้วนะครับ <laughs> ก็เอาไว้ถ้ามันลงมาเรื่อยๆ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมจะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ โอเค watchlist ของผมก็ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆอะผมมี watchlist ใหม่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการที่เรามี watchlist ตลอดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี เพราะอะไร ผมอยากมองให้พอร์ตผมเนี่ยมันเหมือนเกมการแข่งขันเว้ย เราคอยอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลา เราคอยดูว่าเฮ้ย คนไหนดีคนไหนไม่ดี อารมณ์เหมือนจินตนาการเหมือนแบบพรีเมียร์ลีกของฟุตบอลอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าหุ้นตัวไหนที่มันแพ้เรื่อยๆ แพ้ไม่ว่าจะลองเปลี่ยนโค้ชมาขนาดไหนแล้วมันก็ยังจะแพ้อยู่เนี่ย จนคะแนนมันห่วยมากจนมันต้องตกชั้นเนี่ย เราก็ควรที่จะคัดมันออกเหมือนลดขั้นจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็เตะมันทิ้งถูกไหมแล้วเราก็หาผู้ชนะในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเอากลับเข้ามาอยู่ในลีกใหม่ของเรา มันก็เหมือนการคัดหุ้นเข้าคัดหุ้นออกครับ ถ้าหุ้นตัวไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดีพอเราให้โอกาสมันมาเยอะแล้ว แล้วเราดันไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมเนี่ยเราก็ควรที่จะเตะไอ้คนเก่าได้ออกแล้วก็เอาคนใหม่เข้ามาแทนถูกไหมครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมมี watchlist ตลอดเวลา ผมก็คอยพยายามมองดูตลอดเวลาว่าเอ้ยมันมีทีมฟุตบอลไหนที่เอามาแทนทีมฟุตบอลปัจจุบันได้ไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้น่าจะยาวมากแหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ จริงๆ บางทีอัปเดตพอร์ตในช่วงที่ตลาดเป็นแบบนี้แล้วพอร์ตผมแดงยับๆเนี่ยผมก็กลัวเนาะ คือผมก็กลัวว่า เอ้ย ผมแพ้ตลาดไปนานๆ หรือว่าโชว์พอร์ตว่ามันขาดทุนเนี่ย แล้วจะยังมีคนดูดูช่องผมอยู่ไหมนะครับ แต่ว่าจากที่ผมลองสังเกต community ลองดูคอมเมนต์นะครับ ผมว่าทุกคนที่ดูช่องผมเนี่ยเป็น community ที่น่ารักมากนะครับ รวมถึงพี่ๆใน Discord ทุกคนด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะมีคน enjoy the journey อันนี้ของผมไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ หรือว่าพิมพ์ว่า journey ก็ได้ คนอื่นจะได้งงว่าอะไรคือ journey ครับ <laughs> ส่วนนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเสียเสียทวิตเตอร์เช่นเดิมนะครับ อยู่กันมานานมาก ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <coughs> ขออนุญาตขายของเล็กน้อยนะครับ ช่องลงทุน Diary เรามี member ด้วยนะครับทุกคน โดยนอกจากอีโมจิหรือไอคอนแบชถ้าใครเป็นระดับ billionaire แล้วก็เราจะมีบทความและก็คลิปวิดีโอพิเศษใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ มีทั้งคลิปวิเคราะห์ Research Paper คอร์สเรียนที่ผมไปสมัครมาหลักหมื่นทั้งนั้นนะครับไอ้พวกเนี้ยหรือจะ Deep Dive จากพี่สาวของผม และก็คลิปพิเศษอีกมากมายเต็มไปหมด แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอัปเดตข่าวหุ้น tech จากแหล่งเสียเงินมากมายแทบจะรายวัน ส่งให้ใน Discord ทุกวันนะครับ ซึ่งผมจะไม่มีเงินไปจ่ายอะไรพวกนี้เลย ถ้าไม่มี member ที่น่ารักทุกคน ขอบคุณ member ที่น่ารักทุกคนมากๆนะครับบ๊ายบาย